ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเต่าไตรมาสเสาร์ 5 ปลดหนี้ วัดดอนใหญ่ ในวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 เวลา 13:19 น.ณ อุโบสถเงินในประทุมทอง เสาร์ 5 ถือเป็นวันมงคลตามตำราโบราณ ซึ่งนานๆ ครั้งจะมีขึ้น เป็นวันที่เหมาะแก่การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวัตถุมงคล ช่วยให้ผู้เข้าร่วมพิธีได้รับพลังบวก เสริมสิริมงคล และปัดเป่าเคราะห์ร้าย เสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง เพิ่มพูนโชคลาภ ช่วยให้ชีวิตมีความราบรื่นยิ่งยิ่งขึ้นไป เหรียญเต่าไตรมาสเสาร์ 5 ปลดหนี้วัดดอนใหญ่ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกแล้วจำนวน 4 วาระด้วยกัน โดยมีหลวงปู่ศิลา หลวงปู่เวิร์นเมตตาอธิษฐานจิต วาระที่ 4 วาระสุดท้าย ประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ โดยเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตมากมาย พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมพิธี รับฟรี เหรียญเต่าไตรมาสเสาร์ 5 ปลดหนี้เนื้อทองแดง ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดหรือสั่งจองได้ที่